เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ลิตรเทอร์โบนะฮะ Apple CarPlay กับ Android Auto ได้ตัวนี้เลยนะครับ เฮ้ย สบายมากนะครับ แต่ว่าเบาะนี่มันจะ มันจะเอียงไม่ได้มากกว่านี้แล้วอ่าเห็นไหมเท่ซะไม่มีเนี่ย สนับสนุนโดย พี ที เปิดรับทุกความสดใหม่ สดใหม่ไปกับคุณ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะ วันนี้อยู่ผมเอิร์ธเช่นเคยครับ วันนี้ครับเราได้มาทำการรีวิวรอบคันนะครับ ดูรถใหม่ๆนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปในบูธ Mercedes-Benz ที่งาน Motor Expo เมื่อกี้นี้เลยครับ นี่คือ Mercedes-Benz GLA 200 Night Edition ครับ เป็นรถสไตล์แบบ เอส ยู วี หรือว่า Hatchback รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ทาง Mercedes-Benz เอาเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยครับ รายละเอียดตัวรถจะมีอะไรบ้างเนี่ยจิ๋วแจ๋วแน่นอนครับ ไปดูกันเลยฮะ เห็นรหัสเป็น จี แอล เอ ครับ แน่นอนว่าจะต้องเป็นรถสไตล์ เอส ยู วี เนี่ยรุ่นรุ่นเริ่มต้นอยู่แล้วนะฮะ ก็เป็นแบบ Compact SUV นะที่ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่า ต้องบอกว่าไซส์ไม่ใหญ่ก็จริง แต่ว่ารถคันนี้จี๊ดจ๊าดมาก ๆ ครับ หลังจากที่เคยลองมาก่อนหน้านี้ครับ ตู้นี้เป็นชุดแต่ง Night Package นะครับ ซึ่งตัวนี้มันคือตัว Night Edition ครับ สีพิเศษเขาคือสีเทากับ Manufacture Alpine Grey Solid นะครับ เป็นสีพิเศษสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะครับ เป็น Night Edition ครับ ซึ่งชุดแต่งครับก็จะเป็นชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Line กับ Night Package แบบอลูมิเนียม Trim ชุดนี้ครับก็จะเป็นชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Line และ Night Package รวมกันนะครับในคันเดียวกันครับ มาดูกันครับมันมีอะไรบ้างครับ มันดูด้านหน้านะครับจะเป็น เราจะสังเกตด้านหน้านี่เขาจะเห็นนี่เลยเห็นไหมเขาเรียกว่า Diamond Radiator Grill นะก็คือเป็นตะแกรงหน้านะครับสำหรับการระบายอากาศสำหรับหม้อน้ำเนาะนี่แต่เห็นเป็นเม็ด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 มันมันไม่ใช่เงานะ มันจะเป็นไม่เงาเงินนะมันจะมี รมดำหน่อยเนี่ยเยอะไปหมดนะครับ นับกันไม่หวัดไม่ไหวครับ ตรงกลางก็จะมีตา Mercedes อยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเหมือนมีกล้องนะแต่จริงๆมันไม่มีนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอุดไว้นะเป็นพลาสติกครับ แต่ว่าจะมีตัวเซ็นเซอร์เนี่ยให้มาแทนนะครับ แล้วก็จะมีตัวตราไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector นะครับ เปิดปิดอัตโนมัตินะฮะ เป็นแบบ แอล อี ดี High Performance ด้วยนะครับ ก็จะเป็น นี่ทั้งเซตเลยนะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างจะเป็นชุดแต่งสีดำแบบนี้ครับ มีตัวตัดสีดำนะฮะ ตรงนี้เพื่อเพิ่มความเข้มเข้าไปหน่อยครับ แล้วก็จะมีด้านล่างนี้จะเป็นดำเงานะ เป็นแบบ piano black นะครับ ขัดเข้ามาเป็นลิ้นด้านล่างแบบนี้เลยนะฮะ นี่คือการดีไซน์ด้านหน้าของเขานี่เป็นสไตล์ Mercedes-Benz นะเดินมองแต่ไกลเนี่ยเห็นชัดแน่นอนครับนี่แต่ตาตรงนี้นะโหสุดยอดนะก็จะมีแถมตรงนี้ให้ด้วยนี่ฮะมันไม่มีไม่ได้นะฮะตรงนี้ต้องมีเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับ ขยับมาดูด้านข้างฮะตัวช่วงล่างของเขาเนี่ยเป็นช่วงล่าง แบบที่เขาเรียกว่า Comfort Suspension ครับแบบ Ride Height Lowering นะฮะก็คือค่อนข้างจะกดต่ำลงมาหน่อยนึงนะฮะเพราะว่าจริงๆอ่ะรถ เอส ยู วี มันก็ค่อนข้างสูงนะแต่ตัวนี้จะถูกกดต่ำลงมานิดนึงนะเพื่อให้มันดูเท่ดูสปอร์ตมากขึ้นนะดูตัว ล้อด้านหน้านะครับนี่ใส่มาเป็น Bridgestone Alenza เลยนะนี่ตัวไซส์ยางนะครับเขาอยู่ที่ สองสามห้าทับสี่ห้า อาร์ ยี่สิบ ครับตัว Max ยี่สิบ นิ้วครับเป็นอลลอยนะนี่ทั้งแท่งเลยมีกี่ก้าไม่รู้นะครับแต่ว่าเป็นสีดำเงานะทั้งล้วนๆเลยตัดขอบเงินให้มันดูเท่เข้าไปหน่อยนะครับแล้วก็ดูการตัดซุ้มล้อเนี่ยครับเขาจะไม่ได้ใช้ซุ้มล้อสีดำนะจะใช้ตัวถังเนี่ยประกบเข้าไปเลยนะครับแต่ว่าจะมีตัดด้านล่างเนาะเพื่อกันรอยกระแทกอะไรพวกนี้นะเป็นสีดำตั้งแต่หน้าไปข้างหลังเลยนะครับกระจกมองข้างครับก็จะใช้เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยครับมีไฟ แอล อี ดี สำหรับเป็นไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับจะเป็นสีดำด้านเนาะจะไม่มีกล้องครับตัวนี้จะไม่มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาเนาะจะมีเฉพาะกล้องหลังเท่านั้นนะครับแล้วก็กระจกมองข้างนี่ เอเป็นแบบตัดแสงด้วยนะแล้วก็มีไฟที่เป็น blind spot เข้ามาให้นะครับตัดขอบดำเงาเลยนะนี่ดำเงาหมดเลยนี่โหวัสดุดูดีมากแน่นอนครับ Mercedes-Benz มันจะดู ถูกๆไม่ได้นะมีราวหลังคาให้นะครับแล้วก็มีหลังคาตัวที่เป็นหลังคา panoramic sunroof นะเป็นซันรูฟไหม ใช่เป็นซันรูฟนะก็จะเป็นเปิดตัวนี้ได้นะครับครึ่งหนึ่งใหญ่มากนะครับมือจับก็เป็นสีเงาเงาสีเงินแบบนี้ครับแล้วก็จะมีสีเดียวกับตัวรถตรงนี้แล้วแน่นอนว่าจะมีตัวที่เป็น Keyless Entry นะครับเขาเรียก Keyless Go เข้าไปได้ด้วยนะครับล้อด้านหลังครับใช้ไซส์เดียวกันนะนี่แล้วก็ข้างหลังบินดิสเบรกเหมือนกันครับก็สวยงามเงางามนี่แล้วก็มีซุ้มล้อ แบบนี้ใส่เข้าไปนะครับขยับมาดูด้านหลังครับเราก็จะเห็นปีกสปอยเลอร์อันนี้นะฮะ เล็กน้อยนะไม่ได้ซิ่งอะไรมากครับแล้วก็จะมีไฟเบรกตัวที่สามอยู่ด้านหลังครับมีกระจกด้านหลังนี่แน่นอนว่ารถ เอส ยู วี มันต้องมีตัวแบบนี้เนาะก็คือปัดน้ำฝนนั่นเองนะครับมีคำว่า GLA 200 ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีตา Mercedes ตรงนี้ไฟท้ายนี่ก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับทั้งเซตเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะมี scuff plate ตรงนี้สีเงินใส่ไว้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ด้านล่างครับนี่ ปลายท่อครับนี่เท่เท่มากๆนะครับนี่แล้วข้างหลังจะมีเหมือน diffuser นะมาให้นะครับแล้วก็จะมีปลายท่อสองข้างมีเซ็นเซอร์ให้ นะครับแบบนี้นะฮะนี่แบบนี้เลยเท่ไหม เท่ไหมโอ้กล้องด้านหลังอยู่ไหนฮะ หรือว่าคันนี้จะไม่มีกล้องหลังเฮ้ยหรือไม่มีกล้องหลังแฮะ คันนี้ไม่มีกล้องหลังฮะแต่ว่าประตูเป็นประตูไฟฟ้านี่แบบนี้นะ อ๋อแล้วก็มีระบบแบบเอ่อไม่ต้องสัมผัสด้วยสามารถเปิดประตูได้นะครับแล้วก็ข้างหลังนะครับก็เป็น ไซส์ GLA อ่ะก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ใต้นี้ก็จะมีชุดซ่อมนะครับ ใส่มาให้แบบนี้นะ ก็อุปกรณ์อุปกรณ์อะไรนี่ของเขาเนาะมีสายมีแผ่นบังสายตาให้นะครับ แล้วก็มีปุ่มที่สามารถ กดปิด ประตูแบบไฟฟ้าแบบนี้ได้ครับ อันนี้เฉพาะในส่วนของภายนอกของตัว GLA สองร้อย Night Edition ครับ ส่วนข้างในจะเป็นไงบ้างไปดูกันฮะ เครื่องยนต์คันนี้ต้องบอกว่าจิ๋วแต่แจ๋วจริงครับ นี่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ลิตรเทอร์โบนะฮะ เป็นแบบมีอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยครับ ตัวนี้ สี่ สูบนะครับ ถึงแม้ว่าเครื่องเล็กขนาดนี้ครับ แต่เขาสามารถรีดกำลังได้สูงสุดถึงที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะฮะ และก็ขับเคลื่อนด้วยเกียร์แบบ เจ็ด สปีดแบบ ดี ซี ที ด้วยนะครับ ก็คือ Dual Clutch นั่นเองนะฮะ ก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะเล็กขนาดนี้นะครับ แต่มันสามารถทำอัตราเร่งครับศูนย์ถึงร้อยได้เพียงแค่ แปดจุดเจ็ด วินาที แล้วก็ทำ top speed ได้ที่ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ไปดูด้านในบ้างครับ มันเป็นยังไงบ้างครับ นี่เข้าไปเลยครับนี่โอ้โห ก็จะมีการใช้หนังนะครับเขาเรียกหนังอาร์ติโก้นะครับผสมกับตัวที่เป็น micro cut microfiber นะผมว่าตัวนี้นะ micro cut เนาะนี่แต่สีดำล้วนๆครับมีเดินด้ายสีขาวนะครับ ไม่ขาวซะทีเดียวมันจะเทาๆหน่อยนะแล้วก็จะปรับตัวรองน่องได้นะครับ แต่รองน่องนี้ต้องปรับมือเอานะครับ แต่ที่เหลือครับปรับไฟฟ้าหมดนะครับ จากตรงนี้นี่แล้ว memory ให้ สามตำแหน่งนะครับสบายๆครับ มีทั้งสองข้างนะครับ ปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองข้างนะครับ มาดูข้างบนหน้าจอมีอะไรบ้าง ในรถมีอะไรบ้างเข้ามานี่ สตาร์ทไหมสตาร์ทไม่ได้นะ กดให้มันเห็นหน้าจอเฉยๆพอได้อยู่นะครับ ตัวนี้ครับหน้าจอ สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ ระบบสัมผัสนะ ตัวนี้ก็ สิบจุดสองห้า นิ้ว เช่นเดียวกันขนาดเท่ากันครับ แต่สัมผัสไม่ได้นะครับ ข้อมูลก็คงไม่ได้ดูมากครับ เพราะว่าเราไม่มีเวลาเยอะนะครับ ก็ตั้งค่าได้ตามทั่วๆไปตามสไตล์ Mercedes-Benz นะฮะ แล้วก็ตัว ช่องแอร์ครับ เป็นแบบ turbo fan แบบนี้เป็น turbo jet แบบนี้นะครับ ก็ตามสไตล์ของเบนซ์เขาเหมือนกันนี่ไฟ ambient light สวยมากนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ soft touch นะ ตัวนี้ถึงเป็นเงาเงานะ เป็นโครเมียมครับ แล้วก็ soft touch ทุกจุดเลย ตรงนี้เป็น piano black ตามสไตล์เนาะอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยครับ ปรับมือนะคุณลงเข้าออกได้นะครับ นี่ ธรรมดาซะที่ไหนนะนี่ แล้วก็ตัว ปุ่ม multifunction ก็จะเป็น สอง ชั้นแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็กดปุ่ม home จากตรงนี้ก็สามารถควบคุมอันนี้ได้ อันนี้ก็กดปุ่ม home อันนี้ก็ควบคุมอันนี้ได้นี่เลือกแบบได้ด้วยนี่เห็นไหม อ่าเห็นไหมเท่ซะไม่มีเนี่ยชอบมากๆเลยของเบนซ์นะครับก็จะมีท้ายตัดเล็กน้อยอย่างนี้เลยนะครับ ตรงกลางมีอะไรตรงกลางก็จะมีช่องนะครับ ยู เอส บี Type C นะครับให้ หนึ่ง ช่องนะครับ ตรงนี้เป็น Wireless Charge นะครับ ปิดได้นะนี่ปิดอย่างนี้เลยยาวๆนะครับ มีช่อง ที่วางแก้วได้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มนะฮะตรงนี้เลือก Dynamic นะ นี่ต้องเปิดเครื่องก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเปิดปิด volume นะนี่ก็และอันนี้เป็นเป็นเหมือนแบบ touch อะนี่นี่ นี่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 เห็นไหมอ๋อนี่เป็นสแกนลายนิ้วมือนะ ตรงนี้เป็นตัวสแกนลายนิ้วมือนะ ไม่ได้นั่นอะไรนะ แล้วก็มีกล้อง กล้องก็ ไม่มีนะ กล้องไม่มีนะครับ ตัวนี้ไม่มีกล้องนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว เอาไว้วางของนะครับ โทรศัพท์อะไรพวกนี้เล็กน้อยครับ ช่องตรงกลางก็ โอ้ มีช่อง ยู เอส บี Type C ให้อีกสองช่องนะ แล้วก็มีอันนี้นะครับ แล้วก็ที่ช่องเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาสามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay กับ Android Auto ได้ตัวนี้เลยนะครับ ใช้ช่องไหนก็ได้เลือกเอาสามช่องนี้สะดวกตรงไหนเอาตรงนั้นนะครับ กระจกมองหลังครับเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะฮะ แล้วก็จะมีตัว นี่กระจกแต่งหน้าให้ทั้งสองข้างเนาะนี่แบบนี้เลย แล้วก็หลังคานะครับ มีตัวม่านปิดให้นะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็เป็นฝาที่สามารถเปิดได้ครับ ข้างหลังก็จะปิดได้เหมือนกันครับ จะไม่ใช่แบบ panoramic แบบยาวๆนะ จะมีคานกั้นตรงนี้เอาไว้หน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวปกแก่งด้านข้างนะก็จะเป็นสีเงินอย่างนี้สวยงามนะครับ ด้านข้างนี้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็ปุ่มลงปุ่มล็อกอะไรก็ว่ากันไปนะครับตามสไตล์ของ Mercedes เขานะครับ นี่คือด้านหน้านะของตัวอ่านี่เกียร์นะ เปิดอีกบอกอีกนิดนึง แล้วก็มีนี่ ดี ซี ที เห็นไหมนี่เจ็ด speed นะนี่ แล้วก็มีนี่นะ Paddle Shift นะ นี่แบบนี้สับได้มันๆนะเจ็ด speed บวกลบนะ ว่ากันไปเนาะแล้วข้างล่างให้ดูหน่อยนะ นี่ แป้นเหยียบนะครับ เป็นแบบสแตนเลสแล้วสวยมากนะครับ ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Line เนาะนี่ก็ ถือว่าเท่มากนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูข้างหลังครับว่าเป็นยังไงบ้างครับอ่ะมาดูข้างหลังบ้างครับ นี่เบาะจริงๆเขาพับได้นะสี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบนะนี่ตรงนี้ก็พับได้นะครับ ตรงกลางเขาก็พับได้นะเขาพับ ได้สิ <laughs> ได้ได้ ยืนยันว่าได้นะ เขามีปุ่มอยู่นะอ่าตรงนี้อ่านี่เห็นไหม เห็นไหมอ่าแต่ว่าเขาจะไม่มีที่รองแขนเท่านั้นเองนะอ่ามาดูนั่งแล้วสบายไหม เอ้ยเข้าง่ายนะเข้าง่ายถึงแม้ว่าจะเป็น จี แอล เอ นะตัวเล็กนะครับ แต่โอ้โหเฮ้ยสบายเพราะว่าเบาะอันเนี้ยโอ้โหผมสอดเท้าไปได้สุดเลยนี่ เฮ้ยสบายมากนะครับ แต่ว่าเบาะนี่มันจะ มันจะเอียงไม่ได้มากกว่านี้แล้วมันได้เท่านี้นะครับ ก็โอเคนั่งได้สบายอยู่นะ เพราะว่าขาเหยียดได้เต็มที่เลยเขาค่อนข้างโปร่งครับข้างบนเหลือเยอะนะนี่ขนาดนี้เลยนะครับ ขานี่อย่างที่เห็นแบบนี้เลยสบายนะครับ แต่ว่าไม่มีตัว ที่รองแขนเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเบาะผมว่าเบาะเขานั่งสบายนะ แล้วก็ตัวเบาะเขาค่อนข้างยาวนะ ถึงเข่าผมเลยอะถ้าผมนั่งชิดอย่างเงี้ย นั่งใจใจสบายแน่ๆผมบอกเลยคันเล็กก็อย่างเงี้ยครับ แต่ว่านั่งสบายแน่ๆครับ มี มือจับให้ตรงนี้มีที่แขวนเสื้อให้ตรงนี้นะครับ มีช่องครับใส่แมกกาซีนให้ครับ มีแอร์นะครับ แบบสองช่องนี้เป็น turbo jet turbofan เหมือนกันนะครับ ข้างล่างมีตัว ยู เอส บี Type C ให้สองช่องนะนี่แล้วก็มีช่องใส่เหรียญให้ได้เล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่านั่งสบายนะ เอาไอ้นี่ขึ้นหน่อยนะ ก็แต่ผมมันสูงไปอ่ะ ผมไม่ชอบนะประมาณนี้ดีกว่านะ โอ้ เล็กแต่จิ๋วแต่แจ๋วจริงนะ นี่คือด้านหลังครับของ GLA สองร้อย Night Edition ในรอบนี้ครับ ไปดูกัน ผมว่ามันนั่งสบายมากๆ ขนาดไซส์ผมขนาดนี้นะ สูง ร้อยเจ็ดสิบสอง น้ำหนักเกือบร้อยนะอย่างนั่งได้สบายเลยฮะ ระบบความปลอดภัยครับบน Mercedes-Benz GLA สองร้อย คันนี้นะในรุ่น Night Edition นี่ไม่แพ้ใครแน่นอนครับ ใส่มาเต็มๆครับ โดยเฉพาะตัวระบบมาตรฐานที่เขามีต่างๆนะครับสำหรับตัว Mercedes นะครับเขาก็ใส่มาเต็มเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นรายชื่อไว้ให้นะครับ เพราะว่ามีเยอะพอสมควร แต่ที่สำคัญมันอาจจะไม่ได้ละเอียดมากครับ เพราะว่า Mercedes บอกว่าไม่จำเป็นต้องใส่เยอะก็ได้ครับไม่ต้องใส่รายชื่อเยอะๆก็ได้ ไม่ต้องอธิบายเยอะๆก็ได้ ทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าขับเบนซ์แล้วปลอดภัยครับสำหรับราคาค่าตัวครับของ Mercedes-Benz GLA สองร้อย Night Edition คันนี้ครับ ราคา สองล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทครับ เปิดตัวล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ครับ หลังจากที่เปิดบูธ Mercedes-Benz ในงาน Motor Expo ล่าสุดนี้เลยครับ ถ้าใครสนใจครับ สามารถไปดูคันจริงได้ครับ ไปดูได้เลยครับว่าวันคันนี้มันหรู อย่างที่ผมบอกไหม มันนั่งจริงแล้วสบายจริงไหมเนี่ยคุณต้องไปดูด้วยตัวคุณเองเท่านั้นครับที่งาน Motor Expo ในรอบนี้ครับ แล้วคุณก็สามารถจองคันนี้ได้เลย ถ้าคุณถูกใจคันนี้มากจริง ๆ ครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับของการรีวิวรอบคันในรอบนี้นะฮะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ด้วยฮะและที่สำคัญถ้าคุณชื่นชอบในการพาชมรอบคันรถใหม่ครับ การพารีวิวแบบขับจริงๆฮะหรือจะเป็นสกู๊ปอื่นๆครับที่เราพร้อมจะนำเสนอตลอดเวลาก็อย่าลืมกด Subscribe ครับแล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยฮะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นใหม่ๆมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งและคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับครั้งนี้ครับผมเอิร์ธครับคงหมดหน้าที่ลงแล้วครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีฮะ